สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันของน้องๆชุด U20 ของเราในวันนี้ ไทยเราก็พบกับอุซเบกิสถานนะครับ ซึ่งไทยก็เอาชนะไป 3-0 ค่อนข้างที่จะขาดลอยเลยนะครับ เมื่อดูยอดชมผ่านไลฟ์สดใน YouTube แล้วมีตะลึงนะครับ เมื่อคนไทยแห่เชียร์สาวไทยชุด U20 กว่า 80,000 คนนะครับ นี่คือความยอดเยี่ยมของกองเชียร์ไทย ซึ่งเราก็ขึ้นชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วครับ แม้ว่าจะไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่ แต่กองเชียร์ไทยเราก็ซัพพอร์ตน้องๆกันทุกทีมอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะชุดไหน แข่งที่ไหนก็ตาม เมื่อมีสาวไทย ยอดวิวพุ่งกระฉูดตลอดครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับ ที่น่าภูมิใจมากของคนไทย สนับสนุนวงการวอลเลย์กันขนาดนี้ เป็นกำลังใจให้นักกีฬาได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วน้องๆชุดนี้ทุกคนก็เก่งและดูมีแวว มีอนาคตมาก เล่นได้ดีขนาดนี้ กองเชียร์ก็ปลื้มนะครับ ได้ใจกองเชียร์ไปเต็มๆ